สาหร่ายเทาอบกรอบเสริมไคโตซานสกัดจากเปลือกกุ้ง เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามน้องครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
เป็นสาหร่ายเทาอบกรอบนะคะ เสริมไคโตซานสกัดจากเปลือกกุ้งค่ะ เป็นสาหร่ายเทา เป็นสาหร่ายน้ำจืดค่ะ หน้าตาของสาหร่ายเทาจะเป็นแบบนี้นะคะ
ระวังล้มนะเดี๋ยวเหยียบไอ้นั่นเดี๋ยวล้ม อ่าโอเคหน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเราเก็บจากเป็นแม่น้ำค่ะ
สาหร่ายเทา
หรือว่าแหล่งน้ำนิ่งค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนมากจะมีเยอะในช่วงของปลายฤดูฝนค่ะ เพราะว่าสาหร่ายเทานะคะ จะเกิดในน้ำที่สะอาดแล้วก็น้ำนิ่งค่ะ หรือเป็นน้ำไหลแบบช้าๆ เอื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นสาหร่ายน้ำจืดที่เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นค่ะ
ระวังนะระวังสายโอเค อ่ะเอาไงต่อหมดยัง
ค่ะเราก็เลยเลือกนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขนมเพื่อที่จะให้รับประทานง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าหากเป็นในรูปแบบของผักสดๆแบบนี้เลย ก็จะรับประทานยากแล้วก็จะ
อืม
เด็กวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มวัยเด็กๆก็จะไม่ค่อยรับประทานกันค่ะ เพราะว่ามันก็ดูเป็นเมือกแล้วก็อาจจะมีกลิ่นคาวค่ะ
ใช่ อ่าไม่น่ากิน
ส่วนมากก็จะ นิยมทานเป็นแบบนี้จะมีเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วก็คุณปู่คุณย่าค่ะ
มีมีกระดาษทิชชู่ไหม มีป่ะไม่ครูจะดมหน่อยว่ามันเป็นไงเขาบอกว่าไม่กินข้าว
อ๋อ อ๋ อ มีเป็นเหล็กคีบอย่างนี้ได้ไหม
อ่าอะไรเงี้ยลองลองดมหน่อยนะ
ค่ะ แต่ว่าน้องก็จะมีกลิ่นคาวค่ะ เนื่องจากเป็นแหล่งที่แบบว่าเป็นน้ำจืดค่ะ
อืมคล้ายๆไอ้นี่เลยพวกอะไรนะพวกปลาปลาแซลมอนปลาแซลมอนกินคล้ายๆปลาแซลมอน
<laughs>
สดอ่ะ
ใช่
อ่าจะมีกลิ่นนิดนึง
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นได้ตัวนี้มาแล้วทำไงต่อ
ตัวนี้เราจะนำมาต้มก่อนค่ะ ต้ม
ต้ม
ในน้ำเดือด ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปเพื่อที่จะให้น้องเอ่อไม่มีกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็กำจัดพวกเศษเศษใบไม้หรือว่าไข่พยาธิที่จะอยู่ตามแหล่งน้ำค่ะ
อืม
ต้มสองรอบค่ะ เพื่อที่จะให้น้องกำจัดไข่พยาธิออกไปแล้วก็กลิ่นคาวด้วยค่ะหลังจากนั้นเราถึงจะนำมาปั่นหรือว่าสับนะคะ
อือฮึ
แล้วนำผสมกับแซนแทนกรัม ไคโตซานแล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ
เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยมีอะไรบ้างแนะนำหน่อย มีอะไรบ้างเอาแนะนำอีกที
จะเป็นส่วนของแซนแทนกรัมนะคะ ไคโตซานจากเปลือกกุ้ง แล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ ที่เราผสมลงไปในสาหร่ายค่ะ
ต้องการกินบาร์บีคิวต้องการกินอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปาปริก้าค่ะ
ปาปริก้า
ค่ะ
มีเปลือกกุ้งด้วย
ใช่ค่ะ เปลือกกุ้งจะเสริมในส่วนของเป็นเอ่อสารสกัดไคโตซานค่ะ เรานำเปลือกกุ้งมาทำเป็นไคโตซานค่ะ คือเราสกัดออกมาเอง
อ๋อ อ่าโอเคเมื่อผสมพวกนี้เข้าด้วยกันแล้ว
ค่ะก็จะนำไปอบค่ะ
ยังไงต่อ
คืออบใส่ถาดสแตนเลสสี่เหลี่ยมค่ะ หลังจากอบ เราจะอบด้วยกันอยู่สองรอบค่ะ อบรอบแรกนะคะ หกสิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็จะนำออกมาตัดเป็นแผ่นเล็กๆแบบผลิตภัณฑ์ของพวกเรานี่ค่ะ แต่ว่าเราจะนำไปอบอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้มันกรอบยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นถึงเอามาบรรจุค่ะ
อืม อารมณ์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 กินเหมือน
ก็จะได้ออกมาเป็นสาหร่ายแบบ
เหมือนสาหร่ายที่เขาขายป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนี้จะทำจากสาหร่ายน้ำจืดค่ะ
ปกติ เขากินกันปะ
คะ
ปกติเขากินกันไหมสดๆแบบแบบนู้นนะ
ปกติถ้าสดๆแบบนี้จะไม่ค่อยนิยมค่ะเราเลยนำมาทำให้มันสามารถรับประทานง่ายขึ้นแล้วก็สามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
คือสร้างมูลค่า
ใช่ค่ะนำวัตถุดิบพื้นบ้านมาเพิ่มมูลค่าค่ะ
อ่าสร้างมูลค่าให้มัน อ๋อปกติเขาไม่ได้กินกัน
ใช่ก็กินแต่ว่าไม่นิยมรับประทานกัน
ไม่ยอมรับประทาน
ใช่
ด้วยกลิ่นด้วยอาจจะมีพ่ยาธิอาจจะมี
ใช เออใช่ค่ะแล้วก็จะแบบว่ามีในส่วนของเป็นรู้สึกว่าเป็นเมือกเพราะว่าอยู่ในแหล่งน้ำนิ่งค่ะ
อืม มีอะไรเสริมเพื่อนไหมครับ มาให้กำลังใจอย่างเดียวหรือว่าไง
<laughs> ก็จะเป็น
ได้รับหน้าที่อะไรสองคนนี้
เอ่อของน้องจะเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษ
เอาภาษาอังกฤษไม่เป็นไรอ่ะเราอะไรขาย
อันนี้ตอบคำถาม
ตอบคำถาม
ส่วนของคนนี้จะเป็นบอกเกี่ยวกับประโยชน์ค่ะประโยชน์ประโยชน์ของ
อ่าประโยชน์
อ่าประโยชน์ของเทานะคะเทาก็จะมีพวกอ่ากรดอ่าโฟลิกและเพนทาโทนิกนะคะเป็นวิตามินสำคัญนะคะที่อยู่ใน
เขา
อืม
ปริมาณที่เหมาะสมอีกด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็มีทั้งอ่าเทาก็จะมีทั้งแคลเซียมนะคะ
ไม่ไม่ยืนกลับมานี่อ่ะพูดไปครูจะเอาชนะเสียงไม้อันนู้น
ค่ะเทาก็จะมีทั้งแคลเซียมแล้วก็อ่า
พูดให้ดังนิดนึง
มีทั้งอ่ากรดอ่า อ่าเพนทาโทนิกนะคะก็เป็นพวกอ่าเสริมเกี่ยวกับเทานะคะก็จะมีแคลเซียมเยอะด้วยค่ะ
อืม ขายอยู่เท่าไหร่กล่องนึง
ขายอยู่ที่กล่องละยี่สิบห้าบาทค่ะในหนึ่งกล่องก็จะบรรจุที่สามสิบกรัมหรือว่ามีอยู่สิบซองค่ะ ค่ะแล้วก็
สิบสองแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าซื้อครบสิบกล่องแถมหนึ่งกล่องค่ะ
อืมซื้อสิบแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ
โปรโมชั่น
แล้วก็ของเราได้รับอย.เรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงป่ะโหไม่ธรรมดาเนี่ยฮะมีอย.เอาแล้วไม่ไม่มีใบอะไรมาโชว์
ใช่ค่ะ มีค่ะ
มีมีใบค่ะ
แสดงว่าทำทำมานานเนี่ย
เอ่อเริ่มทำ
ทำมานานเนี่ย
เริ่มทำเมื่อปีหกหกค่ะแล้วก็เราส่งตรวจเลยค่ะใช่ค่ะส่งของอย
โหไม่ธรรมดานะ ได้อย.ด้วยแสดงว่ามีอาคารพื้นที่ที่
ใช่ค่ะมีเป็นห้องใช่
ผลิต
มีเป็นห้องผลิตค่ะ
ของแผนกเราเองป่ะ
ใช่ค่ะของแผนกอาหารและโภชนา
อืมโอเคถือว่ามีมาตรฐานนะ
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
อันนี้ใบนี้
ใช่
อยู่แผนกอะไรมั่ง
ค่ะแผนกอ่าคหกรรมค่ะอาหารโภชนาการ
อ๋อนี่ตรงสาย
ใช่ค่ะอ่าอาหารและโภชนาการเหมือนกันค่ะ
ทั้งแผนกเลย
ไม่ค่ะของน้อง
บัญชีอ๋อโอเคก็ขอบคุณครับน้องจากวิทยาลัยอะไรนะ
อาชีวศึกษาอุบลราชธานีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ